ก่อนไปดูคลิปอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ
ไม่กด
เฮ้ยบอกให้กด
ก็บอกไม่กด ก็ไม่กดแล้วไม่กดไม่กด
ไม่กดใช่ไหมได้โดนแน่นี่
โอ๊ยไอ้โอ๊
นี่ไม่กดใช่ไหมไม่กดใช่ไหมนี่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 
ยโอ๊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 ยเอือ
นี่ครับถ้าไม่กดไลค์จะเป็นอย่างนี้นะฝากกดไลค์ก็ได้ครับ เฮ้ยวันนี้สัมภาษณ์งานครั้งแรกตื่นเต้นจังเลยจะผ่านไหมนะฮะ เฮ้ยมีคนมาอีกคนหนึ่งอะทุกคนสัมภาษณ์เยอะเหมือนกันนะเนี่ยอยากผ่านงานจังเลยจะสัมภาษณ์ไหมเนี่ยเฮ้ย
สายแล้วสายแล้วสายแล้ว
เฮ้ยอ่ะ
สายยังวะเออเออสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาสัมภาษณ์งานนะครับ
ใช่ครับคุณก็มาสัมภาษณ์เหรอ
ผมขอนั่งด้วยนะครับใช่ครับมาสัมภาษณ์ครับ
อ่าครับ แล้วเมื่อกี้คุณบอกสายแล้วแล้วคุณไม่นั่งกับผม
อ้าว ก็เขายังไม่เรียกครับหรือว่าหรือเราต้องเข้าไปหรือยังไงผมไม่รู้เหมือนกัน
อ่ะ ผมก็ไม่รู้ครับผมก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลยอ่ะแล้วคุณเอาบัตรประชาชนมาไหมเนี่ยมันต้องมีนะ
ผมว่ายัง ผมเอามาครับเอามา
โอเคโอเคเฮ้ยนั้นเราต้องขึ้นเลยปะผมก็ไม่รู้ว่าหรือว่าเราจะสายเราไปก็ได้ครับคือไปด้านบนเลยกันเพราะ
เออ เดี๋ยวผมลองเดินไปดูก็ได้ เขาบอกว่าห้องสัมภาษณ์อยู่ชั้น3ครับ
ชั้น3นี่คือชั้นที่อะไรครับชั้น1 เหรอ
นี่คือชั้น1
อ๋อนี่ชั้น1ขึ้นไปชั้น3บันไดอ๋อทางนี้ครับ ปึ๊บโอเค
แล้วไหนห้องสัมภาษณ์
โอ้
นี่ปะ
อันนี้ใครต้องไปก่อนครับอ๋อนี่นั่งรอเฮ้ย เดี๋ยวมาทำอะไรเนี่ย
นี่ห้องสัมภาษณ์ครับ
เรส
ฮะอะไรพี่มาสมัครงาน
มาทำอะไร มาสมัครงานจริงไหมเนี่ย
ครับ ไม่จริงมั้งดูชุดดิ
แล้วทำไมไม่นั่งกับผู้หญิงคนเนี้ยเนี่ย
ฮะ
ทำไมไม่นั่งด้วยกัน
ผมมานั่งก่อนเขาเอามานั่ง
อ๋อโอเคคุณมานั่งกับน้องเลสทำไมครับ
เออเรามานั่งก่อนนะ
เอ้าอีลี
ผมนั่งอยู่แล้วเขาก็เดินมานั่งเขาเดินถือโทรศัพท์อย่างเงี้ยเดินมาแล้วเขาก็นั่งเลย
ไม่รู้แหละไม่รู้แหละไม่รู้แหละ
อันนี้ผมผิดเหรอ
ผิด นั่งไหนดีนะนั่งตรงนี้แล้วกันรอเขาเรียกโอเค
ผมว่าเขาใกล้จะสัมภาษณ์แล้วเนี่ย
อะไรครับ ไม่รู้ครับผมมาก่อนเวลาไปเนี่ย
ผมตื่นเต้นนะผมตื่นเต้น
เฮ้ย
ขอเชิญคุณนนท์หน่อยครับ
อ๋อผมเองครับ
เฮ้ย เฮ้ยมา อะไรฮะ
อ่ะ
อ่ะเดี๋ยว
เดี๋ยว
อะไรคุณเขาเชิญผมเอามาครับ
เอาเขาเชิญผม
เอ้าเขาเชิญผม
เขาเชิญผม
อะไรนะ
เมื่อกี้เขาบอกว่าเรียกอะไรเขาเรียกใครเรียกนนท์
ขอเชิญ อะไรครับเอ้าคุณมาทำอะไรเนี่ย
ใช่ไหมเขาเรียกนนท์ใช่ไหม
อะไรวะ
เขาเรียกเหมือนกัน
ฮะ
เออ
เอ้าเอ้ย
แล้ว
ขออนุญาตครับ
แล้วพี่มาทำไมกันหมดอ่ะ
คุณเรียกใครนะครับ
ฮะ
คุณนนท์ไง
คุณนนท์อ๋อโอเคครับ
ก็เอาผมเองครับผมเองครับ
เฮ้ยเอ้า
ฮะ
โอเคค่ะ
อะไรวะ
ฮะ
เอ้า
เอ้าอะไร
ก็ผมชื่อนนท์
เราก็ชื่อนนท์
เฮ้ย
แล้วผู้หญิงอะไร
เอา
ผู้หญิง
ชื่อนนท์ เอ้า
ก็แม่เราตั้งให้อย่างนี้เหรอคุณ
แล้วผม อ๋อโอเคขอโทษครับ
เอาคนไหนก่อนครับ
เอาเสื้อดำคนนี้ก็ได้ครับ
อ๋อครับครับผม
ครับ
เชิญข้างนอกก่อนครับ
ค่ะค่ะ
อ่ะแล้วนี่เสื้อขาวนะครับเนี่ย
เขาหมายถึงคนนู้นแล้วคุณไม่ผมก่อนไม่ใช่หรอเขาเรียกผมอ่ะ
เราก่อน
เขาก็บอกเจอคุณนนท์น่ะ
ฮะ
เราก็ชื่อนนท์
อะไร ฮะ
แต่ทำไมผู้หญิงชื่อนนท์มาเลย
อ่าแล้ว
ก็ได้เหมือนกันเนาะ
ผมชื่ออะไรวะนึง
แล้วเล่นมาด้วยทำไมอ่ะแล้วเล่นมาด้วย
ชื่อนนท์นั่นแหละเอ้าผมก็เดินมาเห็นนั่งอยู่หมดแล้วเดินไปหมดเลย
เขาสัมภาษณ์กันอยู่เอ้า
อะไรอ่ะ
นั่งรอกัน
หลายนนท์เนาะ
เอาผมนั่งด้วยครับเลนมานั่งมา นั่งได้ไหม ยืนก็ได้
ผมยืนนี่
แล้วจะมาสัมภาษณ์แบบงานแบบตำแหน่งอะไรคุณมาสัมภาษณ์ตำแหน่งงานอะไรครับ
บัญชีค่ะ
บัญชีเฮ้ยแล้วต้องเก่งคณิตมากเลยนะเนี่ยเลตำแหน่งอะไรเลส
ว่าผู้จัดการครับ
ไม่ใช่หรอ อ๋อ
ไม่ตอนแรกจะเป็นซีอีโอแหละแต่ว่าไม่น่าว่าง
แต่ผมอยากทำงานเป็น แบบทำงานก็ได้ครับที่สบายตำแหน่งอะไรก็ได้อะทำได้ทุกอย่างเลยแหละแล้วเมื่อไหร่เขาจะเสร็จเนี่ยสัมภาษณ์นานจังเลย
นั่นน่ะสิ
เมื่อยขาเนี่ย
อุ้ย ขนลุกอุ้ย จะผ่านปะวะจะผ่านปะวะ
คุณผ่านไหมคุณ อ๋อยังไม่เขายังไม่บอก
คุณผ่านหรือเปล่า
อ๋อสวัสดีครับคุณนนท์ใช่ไหมใช่คุณนนท์ใช่ไหมเนี่ย
ครับครับสวัสดีครับ ใช่ครับ
แล้วก็คนนี้ก็
ใช่ค่ะ
คุณนนท์
ขอเชิญคุณนนท์หน่อยครับ
เฮ้ยโอเคเรียกแล้วไปก่อนนะเลส
เฮ้ย นอนไหนวะ
ฮะ
โอเค
เอ้ยนั่นผมไปด้วยเอ้ยผมสัมภาษณ์แล้วนี่หว่า
เอาผม
อะไรเนี่ย
คนไหนก่อนคะ
เอาคนนี้ก่อนก็ได้ครับผู้ชาย
เออ ครับแต่เขามาก่อนนะครับ
ปิดประตูด้วยครับ
เฮ้ยผมจะผ่านไหมเนี่ยสวัสดีครับ
สวัสดีครับแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับผมชื่อนนท์ครับ
ชื่อนนท์ทำอะไรได้บ้าง
ครับ ทำได้ทุกอย่างเลยครับตอนนี้
ทำได้ทุกอย่าง
ครับผม
เขียนโค้ดเป็น
ใช่ครับเขียนเป็นครับ
มาตำเอางี้มาสมัครตำแหน่งอะไรครับ
ตำแหน่งอะไรก็ได้ครับตอนนี้แบบ
ตำแหน่งอะไรก็ได้นะครับพ่อบ้านไหม
ไม่เอาครับ
อ๋อ ถ้าคุณไม่เจาะจงผมจะรับคุณยังไง
เอาตำแหน่งเลยก็ได้ครับไม่ใช่แบบเงินเดือนแสนอะครับผม
เงินเดือนแสน
ครับ
อืมโอเคครับ
แล้วหัวหน้าชื่ออะไรครับ
หัวหน้าชื่อนนท์
เอ้า
หัวหน้าชื่อนนทพัฒน์
อ๋อโอเคครับนึกว่าชื่อจริงๆซ้ำกันอีก
อืมคุณมีจุดเด่นอะไรบ้าง
มี จุดเด่นนะครับอ๋อคือทำอาหารเก่งมากๆครับตอนนี้คือนี่คือจุดเด่นของผมครับทำอาหารเก่งมากแล้วเป็นคนขยันด้วยนะ
โอเคโอเคครับ
ประมาณนี้ครับผมพูดเยอะไม่ได้เพราะมันเยอะมาก
เอ่อ อืม
พูดแค่นี้ก็ไม่หมดครับ
ขอดูบัตรประชาชนกับเอกสารที่เตรียมมาหน่อยครับ
บัตรประชาชนอ๋อนี่ครับนี่ครับอันนี้ก็เอกสารครับ ตื่นเต้นนะตื่นเต้นผมจะผ่านไหมเนี่ย
ทำไมผมต้องรับคุณเข้างานนี้ครับ แบบบริษัทผม
ทำไม อ๋อบริษัทนี้ถ้าผมเข้าใช่ไหมครับบริษัทนี้คือแบบพุ่งเลยครับพุ่งทะยานเลยครับบริษัทเนี่ยจะเป็นแบบนูหนึ่งในประเทศนี้นะครับผมจะดังมากเลยนะแล้วก็ร่ำรวยมากๆเลยนะ
อืม ถือว่าทัศนคติดี
เอ้ย ขอถามหน่อยได้ไหมครับ
อืม ว่า
แล้วระหว่างคนเมื่อกี้กับผมเนี่ยแบบใครดีกว่ากันครับถามได้ไหมถามได้ไหม
อืมขออนุญาตเก็บเป็นความลับนะครับ
เฮ้ยโอเคครับ
โอเคครับเสร็จแล้วครับ
โอเคครับผมครับ
เดี๋ยวรอประกาศนะครับ
เอา ครับ เฮ้ยผมจะผ่านไหมคุณผมจะผ่านไหมอะผมจะผ่านไหมอะ
เอ้าสัมภาษณ์เสร็จแล้วเหรอ
เป็นไงบ้างพี่ เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
ก็เรียบร้อยดี
หรอ แล้วเมื่อไหร่ถึงตาผมบ้างอะ
ไม่รู้
ผมมาคนแรกๆกันนะ
ขอเชิญคุณนนท์ที่เป็นผู้หญิงนะครับ
อ๋อ
แล้วผมล่ะครับ
อ๋ออ๋ออ๋อโอเค
ค่ะ
รอได้ไหมครับ
พี่โดนผู้หญิงโดนผู้หญิง
อ๋ออ๋ออ๋อเหรอ
รอได้ไหม
แหมตัวเอง
มึงเอ้ยคุณเขาสัมภาษณ์อะไรคุณบ้างอ่ะเขาสัมภาษณ์อะไรคุณบ้าง
ผม เขาก็ถามเรื่องว่าคิดไงกับบริษัทนี้แล้วก็อยากจะทำตำแหน่งอะไรอะครับ
คุณตอบว่าอะไรคุณตอบว่าอะไรผมอยากรู้บอกได้ไหม
ผมบอกว่าทำอะไรก็ได้ครับ
อืม
อยากรวยครับ
ก็
คือผมทำอะไรไม่เป็นเลยครับ
อ่า โอเคแล้วนั่งต้องนั่งรอเลยก่อน
อ๋อ ผมรู้แล้วพี่ว่าเราจะแบ่งแยกสามนนท์ยังไง
อ่ะ
อันนี้นนท์หนึ่งอันนั้นนนท์ผู้หญิง
อุ้ย
อันนี้นนท์ไม่มีความสามารถ
โอเค
นะ
มาแล้วเมื่อไหร่เลสจะได้ไปเนี่ย
เออนั่นแหละ ไม่รู้ผมมาคนแรกๆเลยมาก่อนไอ้นั่นอีก
ไม่เกี่ยวมั้งตามคิวอะไรเลสตามคิว
ก็ผมคนแรกๆเลยนะ
ก็เลสมาคนแรกแต่เลสคิวสุดท้ายไงเข้าใจไหม
ทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะ
ก็แบบตามรายชื่อเอ้ยเสร็จแล้วเหรอ
เป็นไงบ้างครับคุณนนท์
อุ้ยอ๋อ
ก็ดีครับ
ก็ดีครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันมา
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่
อ๋อ เอาเหรอ
แล้วคุณนนท์ไปไหนอ่ะ
อีกคนสุดท้ายชื่ออะไรครับ
อ๋อ
เอ้า เลสครับ
เออ เออคุณเลเข้ามาเลยครับมาเข้ามาเข้ามา
เขาลืมดันชื่ออ่ะ
อะไรอ่ะ ผมผิดอะไรวะเนี่ย
นั่งเลยครับนั่งเลย
ครับ
เฮ้ย
คุณชื่ออะไรครับแนะนำตัวเลย
มาผมนายเลเซอร์สวยงามครับ
เลเล็ก
เฮ้ยคุณมาแอบฟังดิคุณ
เลอะไรนะขออีกทีนี้
เลเซอร์สวยงามครับ
แอบฟัง
อ๋อชื่อเล่นเหรอชื่อ
อะไรนะ
มาฟังมาฟังมาฟัง
เล่นชื่อเล่น
เลเซอร์ครับ
อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ปีนี้นะครับ
อ่า
12ครับ
12
ไม่พูดเลยครับ10 10 10 16ก็ได้ครับเอ้ย20ครับ20
20เดี๋ยว 16เดี๋ยว12เดี๋ยว20อะไรของ
อืม
อ่า
คุณนะครับ
อันนั้นหลายปีนะครับลืม
โดนไล่ออกแน่เลย
เออผมว่าไม่น่าผ่านนะคุณคิดว่าผ่านไหม
โอเคโอเคเดี๋ยว
ผมว่าก็ไม่น่าผ่านเหมือนกัน
อืมคุณมีอะไรดีถึงผม
อ่า
ไม่น่ามี
ถึงต้องรับคุณเข้าบริษัท
ดีทุกอย่างครับผม
ดีทุกอย่าง
โห
ครับผมยกเว้นหน้าตา
อืม เฮ้ยสี่คนแม่งตอบเหมือนกันหมดเลย
เอ้า คุณก็ตอบอย่างนั้นเหรอคุณฮะ
ขอดูเอกสารแล้วก็บัตรประชาชนหน่อยครับ
โอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เอกสารแล้วบัตรประชาชนใช่ไหมครับ
เตรียมมาไหม
เอามาครับผมมีบัตรเครดิตนะครับเอาบัตรเครดิตได้ไหม
เก็บไปเถอะครับเอาบัตรประชาชนอย่างเดียว
อันนี้ครับแล้วก็เอกสารครับ
อุ้ยคุณก็เยอะกว่าผมอีก
โห
โอ้โห
เฮ้ย
ผมมีแค่3 ใบ คุณมีกี่ใบ
โหเตรียมเยอะจังวะ
เฮ้ยผมว่าเขาเอามาทั้งของพ่อของแม่เลย
มีแค่ ผมเอาทะเบียนบ้านเลยนะครับทะเบียนบ้าน
อ๋อทะเบียนบ้านโอเคอืม
ผมเซ็นว่าผิดบ้านนะครับผมแล้วผมเข้ามาเนี่ย
ย้าย อ๋อย้ายบ้านบ่อยเหรอครับเนี่ย
ไม่ครับเอาให้คุณเลยครับ
เฮ้ย
อ๋อโอเคครับผม
เสร็จยังเนี่ยเสร็จยังเนี่ยอยากรู้เลยจะผ่าน
อืม
ไม่ใช่บ้านผมครับบ้านพี่ผม
แล้วผมจะผ่านไหมเนี่ยจะผ่านไหมอ่ะ
อืม
เฮ้ย
เอ้ย
คุณ
เฮ้ย
ปากกลับคืนเลย
เฮ้ย ผม เสียงอะไรใครนินทา
เฮ้ยผม ไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่อง
คุณคิดว่าคุณมีข้อเสียไหมครับ
ข้อเสียนะครับ
ใช่ครับ
อ่าไม่น่ามีนะครับ
ไม่น่ามีเหรอครับอืม
โอ้โห
ครับผมเสียอย่างเดียวครับ
เสียอะไรครับ
เกิดมาหล่อไปหน่อย
เอ้าแล้วเมื่อกี้บอกไม่หน้าตาไม่ดีนะ
เออ
เฮ้ยไม่ใช่
โอเคโอเคครับ
อะไรของเขาเนี่ย
ครับไม่ใช่เสียอย่างเดียวครับเกิดมา
โอเคครับโอเค
ไปช่างมันเถอะครับ
อืมโอเคโอเคโอเคครับเดี๋ยวผมจะเก็บไว้
คิดไม่ทัน
ผมว่าเขาไม่ผ่านงานแน่เลย
พิจารณาครับ
ครับผมไม่ถามนะครับอยากทำตำแหน่งอะไร
เออ
อยากทำตำแหน่งอะไรครับอยากทำตำแหน่งอะไร
อย่า ซีอีโอครับ
อยากเป็นซีอีโอ
ไม่ผมพูดเลยครับผมทำไม่ทุกตำแหน่งครับ
อ๋อ เอาไปเอาเก็บเอกสารขึ้นไป
เอ้า
เฮ้ยจะผ่านไหมฮะ
อ่ะเชิญรอฟังผลข้างนอกครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
เฮ้ย แล้วผมจะผ่านไหมเนี่ยฮะเล
เฮ้ยผม
มาแล้วพี่
สเป็นไงบ้าง
ตื่นเต้นนะผมปวดฉี่
เลสไม่เป็นไรหรอกได้เลสได้ยินหมดแล้ว
ดูจากสภาพแล้วไม่น่ารอดหรอ
ได้ยินหมดแล้วเลสแอบฟังมา
เออไม่เป็นไรพี่ช่างมันเถอะ
เออผม
ตอนแรกบทตัวเองหน้าตาดีแล้วก็บทตัวเองหน้าตาไม่ดีอะไร
ไม่ผมไม่ทัน
ฮะ
ไม่ค่อยทันโลกเท่าไหร่
ไม่ค่อยทันโลกอะไร
เออผมนอนแล้วพี่ผมรอฟังผลกัน
นั่งรอนั่งรอเอ้า คุณไปนั่งด้วยกันทำไมเนี่ย
ไม่มีทีวีให้ดู
เอ คุณนนท์ครับมาเตรียมมา
เฮ้ย
เตรียมเข้ามาในห้องผมเลยครับ
ครับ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 
อ๋อ อะไรอะไรเขา
เร็ว
แล้วก็
รอ
เอา
คุณอะไรนะคุณเลสเออมามามา
เอา
ครับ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 
เพิ่งสัมภาษณ์เมื่อกี้ลืมนะ
เอาเดี๋ยว
ลืมชื่อผมหน่อยเลย
แล้วไม่ใช่ผมเหรอเอ้าเหมือนกันนี่หว่า
ก็หมดนนนะทุกนนนะ
เออ เออ ยืนเอาคุณนนท์เสื้อดำมานั่งก่อนครับที่เป็นผู้ชาย
อ๋อครับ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 
ผมขอดูเอกสารแล้วก็บัตรประชาชนคุณอีกรอบนะครับ
อ๋อได้นะครับ
แล้วเขาบอกพิจารณาถ้าคุณเอาไปพิจารณาจะพิจารณาบ้างไปนะอะ
ผมผ่านไหมครับ
อืมคุณนี่ ถือว่าใช้ได้เลยนะ
เฮ้ย
ยีดขี้
เฮ้ย
ใช้ได้
ใช้ได้ทัศนคติดี
โอ้โห
ติดอย่างเดียว
เฮ้ย
ครับ
กวนส้นตีนไปนิดนึง
โอ้ผมขอโทษ
เอาโห
เฮ้ย
ผมลนนะผมลนผมรู้เรื่อง
แต่ผมชอบคนติดตลกอะแต่ว่าขออย่าติดตลกในเวลางานครับแค่นั้นแหละ
เฮ้ย โอ้โห
เฮ้ย
โอเคครับ
พูดดี
ผมรับคุณผ่านแล้วกันครับ
เย้ผ่านแล้วเว้
ๆอุ้ย เย
ผม
่
ย
ให้คุณเป็นคนดูแล
ผ่านแล้วเย้
คนดูแลที่นี่ครับ
เลสใช่ไหมเขาบอกว่านนท์
เย่
โอ้
ผ่าน
เกี่ยวกับ
ผมครับ
แล้วไปแล้วไป
เรื่องระบบ
ผมครับ
แล้วไปแล้วไปแล้ว
คนดูแลนี่ใช่ยามนะครับไม่ใช่พี่พี่
ฮะ ไม่ใช่ครับ ดูแลระบบฮะ
ผม
ฮะ
ไม่ใช่พี่พี่
กลับบ้านได้ยังครับ
เอ้า
เอาอย่าเพิ่ง
นนนู้นไม่ใช่นนนี้
ผมให้เงินเดือนคุณ 25,000ต่อเดือนนะครับ
นนเสื้อดำ
เอาเหรอ
25,000
ไปครับกลับบ้านได้เลยครับกลับบ้านได้เลย
โอ้ย
กลับ
เตรียม
รวยแล้วเราเนี่ย
บ้านแล้วไม่อยู่แล้ว
ทำแล้วก็เตรียมทำงานพรุ่งนี้ด้วยครับ
เอาแล้วไม่ใช่ผมเหรอคุณบอกนนท์ผ่านอ่ะ
ผมบอกว่านนท์เสื้อดำ
นนนู้น
เหรอ
ไม่มั่วผม
เอาคุณนนท์ผู้หญิงมาก่อนครับ
อ่ะ อ่ะอ่ะ
ค่ะ
นั่งครับนั่งอืมคุณนี่ ถือว่าทำได้หลายด้าน
โอ้ย
โอ้ย
เก่งเรื่องบัญชีด้วย
โอ้เขาผ่านแน่เลยไม่ผ่านแน่เลยวันนี้
ใช่
ผ่านแน่เลยอ่ะคนนี้เก่งมากเลยอ่ะ
อืมโอเคผมตัดสินใจรับคุณเข้างาน
ไม่ผ่านทำไงวะ
เอ้ยตำแหน่งไหนครับ
เอ้ย
ผมรับคุณในตำแหน่งเลขาครับ
อุ้ย
เอาอยาก
ขอบคุณค่ะ
เงินเดือนเยอะเงินเดือนเยอะเลยค่ะเงินเดือนเยอะ
อยาก
เงินเดือน
อยากเป็นบัญชี
และเงินเดือนของคุณประมาณ40,000อัพนะครับ
ก็เลยค่ะ โอ้
ค่ะ
ว้าวเยอะกว่าไอ้เมื่อกี้
ขอบคุณค่ะฉันกลับบ้านได้แล้วใช่ไหมคะ
โอเค กลับบ้านได้เลยครับกลับบ้านได้เลยพรุ่งนี้มาทำงานได้นะครับคุณเลขา
เย่
ค่ะ
ไปกลับแล้วเขาบอกนนท์ผ่านแล้วไปแล้ว
เฮ้ย วันละนอน
อ๋อ
เอ้า
โอ้พี่เมื่อไหร่มุกพี่ซ้ำเนี่ย
ก็เขาบอกนนท์ผ่านอ่ะเออ
คุณเลสครับคุณเลสนั่งก่อนเลยครับ
ทำไมผมคนสุดท้ายอะ
ครับครับโอ้ยผมไม่ผ่านแน่เลยอะพี่
เฮ้ย
ชัวร์เนี่ยผมไม่น่าผ่านหรอกว่า
อืม
ผมไม่ผ่านแน่เลยอะ
คุณ ทำไม
เออ
เดี๋ยวนะ
เราก็ตอบดีๆนะ
ผมว่าคุณ เอางี้ผมขอถามไว้กันคุณอยากคุณอยากได้เงินเดือนเท่าไหร่
ครับ อ่า15,000พอใจนะครับจริงๆอะ
15,000
ผมไม่หวังเยอะหรอกเอาตามพออยู่พอกิน
อืม
แล้วทุกวันนี้จะให้อะไร
ทุกวันนี้ได้ไปถึงหมื่นเลย
เออ
ไม่จะบอกนะเจ้านายเป็นใคร
อ๋อโอเคครับผมตัดสินใจละ
โอ้ไม่ผ่านเลย
ผมรับคุณเข้างานครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
แล้ว
ครับ
ในตำแหน่งอันนึงนะผมขอดูก่อน
ตำแหน่งด้วยตำแหน่งด้วย
เป็นคนดูแลเกี่ยวกับเรื่อง GDP GNP แล้วกันครับ
อุ้ยอุ้ย
คืออะไร
อ๋อ
เอ้าไม่รู้เหรอครับ คนนี้ใช้ไม่ได้ครับ
เอออ่าโอเครู้ครับรู้อ่า
อืมส่วนเรื่องเงินเดือนคุณอ่ะผมให้เป็น
ครับ เท่าไหร่ครับเท่าไหร่ครับ
อ๋อผมให้เป็นรายวันแล้วกันให้เป็น M150ขวดหนึ่ง
ฮะ
ให้เป็นข้าวสามมื้อแค่นั้นอะพอละ
อ๋อ เลสเอ็ม150ไง150 150 3มื้อ
เอ้ย
150คูณ 3
เฮ้ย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 
เท่ากับเท่าไหร่นะ
หยอกเล่นครับหยอกหยอกเล่นครับหยอกเล่น
เท่ากับ 450เลสเท่ากับ450 450คูณ30ก็เยอะอยู่นะ
หยอกเล่นครับหยอกเล่นหยอกเล่นหยอกเล่น
เออครับเท่าไหร่ครับ
เอา 25,000ครับ
อ๋อขอบคุณครับ
โอเคครับเตรียมทำงาน
ไปแล้วพี่
เฮ้ยรอด้วยเลสรอ
พรุ่งนี้นะครับ
ครับผม
อยู่ด้วยกันก่อนอยู่ด้วยกันก่อน
เออเดี๋ยวผมรอข้างนอก
แล้วผมล่ะ
อืมไอให้คนนั้นมารอข้างในก็ได้ครับเผื่อร้อน
อ้าว เออไม่รอข้างในเผื่อร้อน
แล้วก็คุณนนท์ใช่ไหมครับคุณสุดท้าย
ครับ
คุณ ทำได้หลายด้านเหมือนกันแต่ว่า อืม
แล้วคุณ
อันนี้
ฮะ
คุณอยู่บ้านเดียวกับคนนี้ใช่ไหมครับ
อ๋อไม่ใช่ครับ
อ่ะไม่ใช่เหรอทำไมทะเบียนบ้านตรงกันนะ
ฮะ ถ้าเป็นบ้านก็บ้านเดียวกัน
อ๋อใช่ครับผมลืมไปผมเพิ่งย้ายมาผมลืม
เอ้า ติดโกหกนะครับคนนั้น
ไม่ได้โกหก
ติดโกหกอืม
ไม่ผมเพิ่งนึกได้ผมเพิ่งย้ายมาเมื่อวานครับผมเพิ่งย้ายมาเมื่อวาน
อ๋อ อ๋อเพิ่งนึกได้
พี่แต่เราย้ายมาปีกว่านะ
ทำได้ทุกอย่าง
ครับ
อืมโอเคผมตัดสินใจแล้วคุณไม่ผ่านเนี่ยนะครับ
เอ้าทำไมอ่ะก็บอกทำได้ทุกอย่างทำไมอะครับ
ก็ เออผมคิดว่าทัศนคติของคุณมันติดกวนส้นตีนนะครับ
มีเหตุผลไหม เอ้า เอ้าแล้วเมื่อกี้ผมมานั่งคุณบอกว่าโอ้ทัศนคติดีเออ
ถือว่าทัศนคติดี
ถือว่าทัศนคติดี
คิดบวก
อืมตอนแรกก็ดีครับแต่ว่าผมรู้สึกว่าผมหมั่นไส้คุณ
เอ้าหวั่นไส้อะไรอ่ะ
ป่ะป่ะป่ะคุณกลับบ้านได้แล้วคุณเสื้อแดงก็อย่าลืมมาทำงานด้วยนะครับ
เอ้า
เสือดาวครับเสือดาวครับครับขอบคุณครับ
แล้ว แล้ว
ครับ
นะครับ
เมื่อกี้บอกทัศนคติดี
กลับบ้านได้เลยครับ กลับบ้านได้เลยครับ
ไปพี่กลับบ้าน
อะไรวะเลสเมื่อกี้
เดี๋ยวผมเลี้ยงพี่เองเดี๋ยวผมเลี้ยงพี่เองพี่นะเลี้ยงพี่เอง
ไม่ แล้วลองย้อนกลับไปดูเขาบอกทัศนคติดี
ถือว่าทัศนคติดี
ไม่ทีผมว่าทัศนคติคุณไม่ค่อยดีเท่าไหร่เอ้า
ก็พี่อะไรพี่ไปแอบฟังเหรอพี่
โอ้โหแอบฟังกันสองคนสามคน
มันเป็นอันนี้ก็พี่พูดอยู่คนเดียวพี่แอบฟังอ่ะ
เลยก็ แอบฟังอะไร
พี่แอบฟังผมพี่บอกเขาเมื่อกี้
คุณนนท์เขาก็แอบฟังคนเมื่อกี้เขาแอบฟังเว้ย
ว่าแอบฟังแล้ว ไม่แต่พี่เป็นคนพูดเนี่ยว่าพี่แอบฟังแต่คนอื่นเขาไม่ได้พูดเขาเลยไม่รู้พี่เลย
ไม่เขาไม่ได้ยินหัวหน้าเขาไม่ได้ยิน
ผ่าน คือมันแบบนิสัยเหมือนแบบพวกขโมยอ่ะพวกโจรพวกโจรพวกชั่วอะ
อะไรวะมันใช่เหรอวะ
เออกลับบ้านเถอะพี่ไป
เฮ้ยรถเขาไม่ใช่หรอ
รถผม
รถผมอะไรเมื่อกี้นั่งอยู่เอ้า
นั่งแต่ใครนั่งกันไปแล้ว
ไม่ใช่รถเขาเอ้ยไม่ใช่รถลีส เอ้า